วลาดาเมียร์ปูตินเปิดเผยฮะสหภาพยุโรปเนี่ยที่ผ่านมาก็ประกาศคว่ำบาตรรัสเซียคว่ำแล้วคว่ำอีกคว่ำแล้วคว่ำอีก เจอรัสเซียทำการตอบโต้ด้วยสงครามพลังงาน ร่วมกับกลุ่ม โอเปก พลัส นำโดยซาอุดิอาระเบีย กลุ่มตะวันออกกลางทั้งหมดที่เคยโดนฝั่งสหภาพยุโรปรุกรานปลุกปั่นแบ่งแยกให้รบกันเอง นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศวันนี้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองและการรายงานข่าวฮะเกี่ยวกับเรื่องของพระองค์ภาซึ่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียว มีการส่งแพทริออตนะได้อะไรมากกว่าที่คิดผู้เชี่ยวชาญชี้นะครับเพนทากอนส่งยาแรงนะครับระบบป้องกันทางอากาศแพทริออตให้กับยูเครนมีความหมาย กับสงครามของปูติน นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานนะครับว่าผู้เชี่ยวชาญชี้ระบบป้องกันทางอากาศแพทริออต ที่รัสเซียไม่ต้องการให้สหรัฐอเมริกาส่งให้กับยูเครนมีความสำคัญทางสงครามกับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินเป็นอย่างมากทั้งในเงื่อนไขเพิ่มความแข็งแกร่งเงื่อนเวลา ที่ป้อนให้หลังสงครามที่ลากยาวเปลี่ยนทิศทางทางอากาศนะครับแทน ในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานการอนุมัติที่คาดว่าจะเร็วสุด นะเพนตากอนน่าจะไฟเขียว ยังประกาศให้รู้ว่าคำขู่ของรัสเซียทำอะไรสนับสนุนจากชาติตะวันตกนั้นไม่ได้ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเหตุการณ์สุดสลดนะครับฝรั่งเศส โดนรถแฟนบอลนะครับซึ่งเป็นเด็กนะฮะปรากฏว่าทีมน้ำหอมชนดับทางใต้นะครับหลังทีมชนะ โมร็อกโกผ่านเข้ารอบไฟนอลฟีฟ่า เวิลด์คัพเป็นที่สำเร็จ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเด็กชายชาวฝรั่งเศสวัย สิบสี่ ปีเสียชีวิตในโรงพยาบาล หลังโดนแฟนทีมชาติแดนน้ำหอมติดธงชาติขับรถพุ่งชนในมงเปลเรียนะครับทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ก่อนตัวคนขับรถนั้นจะทำการหลบหนี เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานหลังจากทีมฝรั่งเศสคว้าชัยสำเร็จ สามารถผ่านเข้ารอบไฟนอลฟีฟ่านะครับ World Cup ที่กาตาร์ประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันผู้นำ EU ก็มีการถกหาวิธีการรับมือนะครับกฎหมาย อุดหนุนรถไฟฟ้าของสวีเดนนะครับวันบริษัทยุโรปถูกกีดกันจุดชนวนสงครามทางการค้า ผู้นำสหภาพยุโรปนัดถกเกี่ยวกับข้อพิพาททางการค้าที่ EU มีอยู่กับอเมริกันนะครับซึ่งอาจจะจุดชนวนการแข่งขันอุดหนุนอุตสาหกรรม ในท้องถิ่นและสงครามทางการค้าระหว่างมหาอำนาจนะครับซึ่งเป็นอำนาจเศรษฐกิจโลกรายที่สองนะครับในขณะที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงนะฮะสู่ระดับ สูงสุดในรอบ สิบห้า ปีย้ำเดินนโยบายนี้ต่อจนถึงมีปีหน้าแม้เศรษฐกิจจะถดถอย นะครับเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายรอบใหม่เพื่อสกัดอัตราเงินเฟ้อ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ สี่จุดสองห้า นะครับถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ที่ผ่านมา แถมเตือนด้วยว่ายังต้องปรับเพิ่มต้นทุนนะครับการกู้ยืมเช่นนี้ต่อในปีหน้า แม้คาดว่าสภาวะเศรษฐกิจอาจจะขยายตัว ศูนย์จุดห้า ก็ตาม นะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็เริ่มลงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับทองคำร่วง สามสิบนะครับดอลลาร์สหรัฐอเมริกาดาวโจนส์พุ่งเจ็ดร้อยหกสิบจุดนะครับผวาขึ้นอัตรา ดอกเบี้ยของเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาซึ่งเศรษฐกิจก็เข้าสู่สภาวะถดถอย นะครับ น้ำมันขยับลงสองดอลลาร์สหรัฐทองคำปิดลบ <coughs> นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์สืบเนื่องมาจากเงินดอลลาร์แข็งค่าและธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับขณะที่ปัจจัยดังกล่าวฉุดให้วอลล์สตรีทร่วงหนักดาวโจนส์ดิ่งลงเกือบ แปดร้อย จุด เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ ยู เอ็น ก็อลหม่านนะครับ พยาบาลขอไปฮะอังกฤษอลหม่านนะครับพยาบาลทำจริงนับแสนประงานประท้วงนะครับเรียกร้องขึ้นค่าจ้างท่ามกลางวิกฤตค่าครองชีพ พวกพยาบาลสหราชอาณาจักรประงานอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นเวลาหนึ่งวันในการประท้วงเรียกร้องขอขึ้นค่าจ้างและปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน แม้มีคำเตือนว่าอาจจะทำให้ชีวิตของคนไข้ตกอยู่ในความเสี่ยงก็ตาม รายงานระบุว่าสมาชิกของราชวิทยาลัยพยาบาลนะครับสูงสุดจำนวน หนึ่งแสน คนในอังกฤษเวลส์ไอซ์แลนด์เหนือได้หยุดทำงานต่อเนื่องตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา จี เอ็ม ที นะครับหลังจากที่ปฏิเสธข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานนะถึงแม้ว่าจะได้นายกรัฐมนตรีใหม่ นะครับติชีชีนุกนะฮะก็ปรากฏว่ายังคงไม่สามารถที่จะทำให้อังกฤษมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น ในขณะที่ชาวเน็ตก็ชื่นชมหนูน้อยนะครับวัยห้าขวบทำเองได้ทุกอย่างเลี้ยงสัตว์ทำอาหารซ่อมแซมฟาร์ม เด็กชายวัยห้าขวบรายหนึ่งจากเขตปกครองตนเองมองโกในจีนนะครับกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์หลังปรากฏเรื่องราวของหนูน้อยสามารถทำได้เองทุกอย่างไล่ตั้งแต่เลี้ยงปศุสัตว์ประกอบอาหารและซ่อมแซมฟาร์มของครอบครัว นะครับในขณะที่ยูเครนก็รู้กันดีเชื่อเป้าหมายของรัสเซียยังเหมือนเดิมลากยาวสงครามพิชิตดินแดนทั้งหมดของยูเครน นายพลรายหนึ่งของยูเครนนะครับระบุว่ามอสโก มุ่งทำสงครามระยะยาวและยังคงต้องการพิชิตพรมแดนทั้งหมดของยูเครนในขณะที่นายทหารระดับสูง อีกคนคาดว่ารัสเซียจะเปิดฉากโจมตีถล่มกรุงเคียฟในช่วงช่วงต้นเดือนนะฮะ มกราคมปีหน้านะครับในขณะที่ปูตินก็เย้ย EU เจอวิกฤตนะครับเศรษฐกิจเป็นเพราะผู้นำอ่อนแอทำตัวเป็นพรมเช็ดเท้าของสหรัฐอเมริกา ปัญหาทางเศรษฐกิจในปัจจุบันของสหภาพยุโรปนะครับหรือ EU แสดงออกถึงทัศนคติที่ไม่เป็นมิตรของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อยุโรปเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากการแสดงความอ่อนแอของผู้นำ EU ความเห็นของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับที่มีการเคลื่อนไหวในขณะที่ปูตินก็ แฉ ยับนะ EU นำเข้าสินค้าของรัสเซียเพิ่มขึ้น แม้คว่ำบาตรนะครับเป็นชุดๆ พวกประเทศ EU นะครับยกระดับนำเข้าสินค้ารัสเซียในปีนี้แม้กลุ่มกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานมอสโกไปแล้วหลายต่อหลายรอบจากการเปิดเผยของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน ระหว่างการประชุมสภาพัฒนายุทธศาสตร์และโครงสร้างแห่งชาติของรัสเซียปูตินอ้างว่าบรรดาพวกผู้นำประเทศ EU ยังคงบริโภคสินค้าจากรัสเซียแต่ระงับไว้ซึ่งการป้อนอุปทานผลิตภัณฑ์ของตนเองมายังรัสเซียซึ่งปูตินกล่าวว่าไม่อาจปล่อยให้ สถานการณ์เป็นไปอย่างนี้โดยไม่มีจุดสิ้นสุดดังนั้นรัสเซียจะมองหาคู่หูทางการค้าใหม่ นะครับในขณะที่สื่อทั่วโลกก็มีการรายงานนะครับพระอาการทรงพระประชวรของพระองค์ภา ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานว่าทรงหมดสติระหว่างฝึกสุนัขส่งเลี้ยงเพื่อเข้าทำการประกวด สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสื่อทั่วโลกนะครับต่างรายงานข่าวพระประชวรของพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ ระหว่างที่ทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยงทรงมีพระอาการประชวรหมดสติด้วยพระอาการทางพระทัยโดยล่าสุดพระองค์ทรงประทับรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยนะครับสื่อทั่วโลกยกย่อง พระองค์ให้ในฐานะเจ้าฟ้า แห่งไทยมุ่งมั่นในการปฏิรูปการลงโทษทางอาญาในไทย นะครับสื่อ บี บี ซี ของอังกฤษรายงานว่าสำนักพระราชวังนะครับได้แถลงเร่งด่วนนะพระอาการของพระองค์ท่านนะครับและในหลวงในรัชกาลที่สิบ นะครับก็เสด็จพระดำเนินไปแล้วก็บอกว่า พระองค์นั้นไปฝึกสุนัขทรงเลี้ยงเพื่อทำการประกวดนะครับรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army สองพันยี่สิบสอง นะครับตามแถลงการก็มีการระบุถึงการป่วยที่พระไทยสื่อเสียงของอังกฤษแถลงการว่า นะครับจุดหนึ่งที่มีอาการคงที่นะครับขณะที่ Daily Mail สื่อของอังกฤษของอีกสำนักอ้างว่าสาเหตุที่ทำให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจบินกลับประเทศไทยจากการเยือนต่างประเทศก่อนกำหนดนะครับ ข่าวพระอาการประชวรของพระองค์เป็นเรื่องที่น่าสนใจไปทั่วโลกโดยมีสื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานเป็นข่าวนะครับเบื้องต้นว่า ซี เอ็น เอ็น นะครับของสหรัฐอเมริกา Sky News ของอังกฤษนะครับสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี News นะครับของออสเตรเลีย สำนักข่าวอัลจาซีราของกาตาร์เป็นต้น นะครับซึ่งพระองค์ก็ถูกยกย่องว่าเป็นเจ้าฟ้าแห่งไทยมุ่งมั่นปฏิรูปการลงโทษทางอาญาในไทยอย่างยาวนานหลังจากที่สำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ในเชิงปรากฏการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้น ทั่วโลกนะครับต่างยกย่อง นะครับ พระองค์ภานะครับเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของคดีอาญาที่อยู่ในประเทศไทยนะซึ่งพระองค์ก็สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับกลุ่มที่ต่อต้านก็มีการต่อต้านอะละเดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแต่เรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศตอนนี้อากาศที่เหน็บหนาว นะครับและความมืดมิด ที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนกำลังเป็นประเด็น อาวุธที่เรียกว่าเพทริออต นะครับกำลังจะถูกส่งจากสหรัฐอเมริกา ไปยังยูเครนนะครับฝั่งยูเครนฝั่งสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าจะเป็นตัวแปรในการเปลี่ยนเกมในการทำสงครามในยูเครน นะครับก่อนหน้านั้นนายพลนะทั้งหลายนักวิเคราะห์ทั้งหลายเชื่อว่ายูเครนจะปิดฉากภายในเจ็ดวัน สำหรับสงครามในยูเครนแต่ตอนนี้เขาวิเคราะห์ว่ายูเครนปรับกลยุทธ์นะครับที่จะค่อยๆ ลุกคืบไปอย่างช้าๆไม่เร่ง นะครับที่จะทำสงครามเผด็จศึกเอาชนะยูเครนไปอย่างถาวร ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจ นะครับวลาดิเมียร์ปูตินเปิดเผยฮะสหภาพยุโรปเนี่ยที่ผ่านมาก็ประกาศคว่ำบาตรรัสเซียคว่ำแล้วคว่ำอีกคว่ำแล้วคว่ำอีก เจอรัสเซียทำการตอบโต้ด้วยสงครามพลังงาน ร่วมกับกลุ่ม โอเปก พลัส นำโดยซาอุดิอาระเบีย กลุ่มตะวันออกกลางทั้งหมดที่เคยโดนฝั่งสหภาพยุโรปรุกรานปลุกปั่นแบ่งแยกให้รบกันเอง นะครับ ปรากฏว่าจับมือขึ้นราคาน้ำมันด้วยการลดกำลังการผลิตลงนะครับทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็ไปขอเวเนซุเอลาขออิหร่าน นะครับเข้ามาเพิ่มกำลังการผลิตนะครับเวเนซุเอลายินยอมแต่อิหร่านไม่ยอมก็มีการแบ่งแยกอิหร่านจนเป็นที่มาการชุมนุมประท้วงยาวนานเกือบสองเดือนนะครับในอิหร่านจนเป็นที่มาของการขู่ ที่จะปิดช่องแคบช่องแคบฮอร์มุส นะครับซึ่งเป็นช่องแคบที่ฝั่งยุโรปนะครับใช้ในการลำเลียงสินค้าและน้ำมันไปยังประเทศของตนเอง นะครับประเด็นขณะนี้ปูตินก็ออกมาแฉฮะถึงแม้ว่าจะมีการคว่ำบาตรเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ายังคงมีการซื้อสินค้าจากยูเครนอย่างสม่ำเสมอและเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำไป ในส่วนของสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้ออย่างหนัก นะครับล่าสุดเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกามีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็สี่กว่าๆแล้ว นะครับ สี่จุดสี่ สี่จุดห้า แล้วที่มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเข้ามาสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่อังกฤษเกิดการชุมนุมประท้วง จากอัตราเงินเฟ้อค่าแรงที่ไม่เพียงพอนะครับตอนนี้พยาบาลนับแสนคนหยุดประท้วงถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มีสัญชาติอินเดียนะครับนับถือศาสนาฮินดูนะครับเข้ามาทำการปกครองอังกฤษก็ตามนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มห วชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน